ลบอบอวนกันอยู่โป๊ปนี่ต้องบอกว่าหลังจากที่ละครคุณชายประวรรุษออกมาจนจบไปนี่อีเวนต์ติดต่อเพียบ
เขาก็ระดับหนึ่งนะพี่ตุ๋ยเขาก็เริ่มได้กระแสตรงนั้นแล้วกลับมาระดับหนึ่งจริงๆมันมันเป็นพระเอกเต็มตัวตรงนั้นอะเพราะโป๊ปยังไม่เคยเป็นพระเอกเต็มตัวเลยอย่างว่า
อืม ค่ะ อืม คือเรายังบอกเลยว่าคนมีความสามารถเพราะเวลาที่เขาเล่นอะไรเนี่ยเขามักจะขโมยซีนพระเอกนะเราเห็นจากเรยาเนี่ยที่เราบอกว่าทำไมไม่ได้เป็นพระเอกสักที
อืม ใช่ อืม คนรักเขาแน่นเลยขนาดไม่ได้เป็นพระเอกอะเรื่องนั้น
ใช่นะคะตอนนี้ก็ได้เป็นพระเอกถึงจะเป็นแค่ซีรีส์แต่ก็โอเคนะคะรวมทั้งสามีตีตาตอนนี้ก็ถ่ายทำไปไกลแล้วเพราะมีฉากวันก่อนนี้พลอยเชอร์มานอัพมาอยู่ในอ่างอาบน้ำ
ลงอ่างเดียวกัน
แล้วแบบฟินอะแค่ยังไม่ทันที่จะแบบแค่ดูในฉากฉากหนึ่งอะมันรู้สึกแบบเฮ้ยอยากดูอะ
แล้วพลอยโพสต์ดึกจ้ะ ไหวปะยังไง มันฟินตรงนี้
ก็เขาบอกว่า
เกือบตีหนึ่งนะ
ไม่ก็เขาบอกว่าโป๊ปเนี่ยจะเป็นคนที่แบบไปรักษาแผลใจให้กับพลอยถ้าโป๊ปกับพลอยจะเป็น่อะไรที่แบบเคมีเข้ากันไหมโป๊ปพลอยโป๊ปพลอย
ใช ยังไงล่ะ มันอธิบายไม่ถูกอ่ะ
ไม่โป๊ปก็นั่งวาดรูปไปสิพลอยก็แบบปาร์ตี้ไปสิไม่เห็นเกี่ยว
มันคนละอย่างจริงๆนะพี่ อีกคนนึงตีดตีดอีกคนนึงก็เป็นแบบว่าสังคมอ่ะ
เปรี้ยว
อ๋อ
คือลักษณะของพลอยก็จะเป็นแบบว่าเป็นมีเพื่อนเยอะเป็นคนปาร์ตี้เป็นอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อืมแต่มันอาจจะลงตัวก็ได้นะ
แต่ไม่รู้ว่าคนแต่ไม่รู้ว่าคนไม่ไม่ยักกับจิ้นอันนั้นแต่มาจิ้นกับมิวนิษฐาซึ่งบอกว่าเฮ้ยจัดให้แบบยาวๆอีกสักเรื่องได้ไหม
ก็ไม่แน่ป่ะ อืมอืมอืม อืม ค่ะ
มิวนิษฐาเนี่ย
เอามาประกบสักหน่อยจะได้แบบเหมือนกับว่าตีตอนร้อนนี่แหละมันจะยิ่งอลังการ
ใช่ เออนะคะแล้วก็ลุ้นให้จิ้นนะคะให้เป็นแฟนกันจริงๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าอ่ามิวนิษฐา
อืม ดูสิ มันน่ารักนะพูดถึงมิวมิวก็มาไง
อุ้ย พูดถึงเจมส์เจมส์จะมาไหมอะ
ได้ดังใจอย่าพึ่งสิเขาทันไม่ทันแล้ว เขาไม่ทัน
พี่สามารถเตลิดไปหาได้นะ
มันมันปฏิปต่อกันได้เนี่ยทั้งทั้งพุทธเนี่ยหรือว่า
เออพี่จะ เออพี่จะสามารถเลยนะพี่จะไปได้หมดทุกข่าวนะ
อ่า เป็นเรื่องเดียวกันไปหมดเลย
เอ อนะคะอ่ะไปดูสัมภาษณ์โป๊ปก่อนดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงจะรับน้องมิวมาอยู่ในหัวใจได้ไหมหรือมันยังติดอะไรกันอยู่
ค่ะ ถูกเวลาจะถ่ายรูปคู่กันทำไมมันต้องหยอกล้อกันขนาดนั้นด้วยล่ะ
ต้องมาต่อหัวใจหมั่นไส้เบาๆไปฟังเลยดีกว่าค่ะ
กระซิกกระซิกกันปะ
หนึ่งพันนี่ได้ลุ้นหนึ่งล้าน
พูดถึงดิวตี้ฟรีนิดนึงค่ะหนึ่งมีการ
ครับก็เป็นแคมเปญใหญ่ของเขาในปีนี้นะครับก็คือช็อปหนึ่งพันนี่ได้ลุ้นหนึ่งล้านอะไรเงี้ยฮะ
มอบ อือหือพี่โป๊ปเหยียบไปทางด้านนู้น
ครับ ก็ก็ก็ดีครับเป็นการตอบแทนให้กับ ลูกค้า
อือหือปกติเราเป็นคนที่ซื้อสินค้าจากดิวตี้ฟรีอยู่แล้วไหมคะ
เอ
มีโอกาส่บินบ่อยไหมเอ่ย
อมีโอกาส บินบ่อยครับก็ไปโชว์ตัวต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างประเทศอย่างเงี้ยครับก็แวะซื้อก่อนที่จะเครื่องเครื่องจะออกอะไรเงี้ยก็มีประจำ ซื้อให้ตัวเอง ซื้อให้ตัวเองส่วนใหญ่ก็เป็นพวก ของฝากให้ที่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
อืม
อ่ะพี่โป๊ปคะถามถึงเรื่องรูปในไอจีทำมาทำนะ
รูปไหนเอ่ย
เออรูปอ่างน้ำ
ที่ลงอ่างอ่างน้ำกับ
ผมไม่ได้ลงนะ
เออ
อ๋อพลอยลงใช่ไหมครับก็เป็นเป็นเหมือนกับในซีนถ่ายเรื่องสามีตีตราใช่ครับ
อืม
คงไม่ได้ไปถ่ายกับพลอยจริงๆหรอก
แต่ว่าคนก็บอกว่าเอ๊ะเราแบบมาเป็นเออดูแรง
ดูแรง
ไม่เห็นแรงเลยภาพสวยดีออกนะฮะภาพสวยดีออกครับก็
อืม อืม
ก็ดูมีฟองสบู่ด้วยเออ
เออเป็นการโปรโมทละครใช่ไหมคะสำหรับ
ผมว่าไม่นะผมว่าก็เขาน่าจะลงให้คนอยากติดตามมากกว่าไม่น่าจะโปรโมทอะไรเพราะว่า ก็เวลาภาพสวยผมก็อยากจะลงแต่ว่าผมก็ห่วงว่าเอ๊ะลงไปแล้วเดี๋ยวผู้หญิงเขาจะไม่อยากให้ลงหรือเปล่าเราไม่ได้คุยกับพลอยเรื่องนี้เราก็เลยไม่ได้ลง
อ่ะแต่หลังจากลงเรื่อง
เห็นแล้วผมเห็นแล้วแต่ผมไม่ได้ลงท่านเอง
แต่หลังจากลงภาพนี้มันก็มีกระแสว่าเอ้ยเราเนี่ยแหละเออเหมือนเป็นแบบ
อืม
ลุ้นให้แบบเออ
มาดามใจ
เหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
ยังยังไม่เลิกลุ้นมิวอยู่เลยตอนแรก
เออ
ยังลุ้นมิวอยู่เลยจะไปลุ้นพลอยแล้วเหรอ
ใหม่แล้ว เออ
เหรอไม่หรอกครับพลอย
มีลุ้นไหมคะ
ไม่ไม่มีนะผมกับพลอยตอนนี้ก็ทำงานกัน เหมือนเพื่อนกันมากกว่ากับพลอย
อืมแต่เขาตอนนี้เขาโสดนะ
ใช่ใช่ก็โสด
หรือว่าเป็นเพราะว่าเราไม่โสด
ผมก็โสดผมก็โสดแต่ผมก็ไม่ได้ถามเขาว่าเขาโสดหรือไม่โสดยังไงแต่
โสดกับโสดมาเจอกันมันต้องมี spark กันบ้าง
spark เหรอก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้ spark อะไรนะครับแต่ก็ ในการร่วมงานกับผมกับพลอยก็รู้สึกว่าเออเล่นละครแล้วก็อินดี
อ่าเขาเป็นเขาเป็นสเปคของหลายๆคนกับเราล่ะคะเขาเป็นสเปคไหมเอ่ย
อืม ครับ สเปคไหมเหรอพลอยเขาก็สวยนะแต่ก็แต่เราไม่ได้คิดในทางนั้นกับพลอยนะก็
อืม เออแสดงว่าไม่มีโอ
น่าจะเป็นเพื่อนกัน
ไม่มีโอกาสพัฒนาหรือว่ามีสิทธิ์ลุ้นแน่นอน
น่าจะดี เอ่อ ก็ไม่รู้ว่าพัฒนาพัฒนาแต่ว่าตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันก็คงไม่ได้พัฒนาอะไร
อืม หรือว่าที่แบบไม่มีโอกาสพัฒนาเพราะว่าน้องจูนด้วยหรือเปล่า
น้องจูนอีกแล้ว <laughs> คนที่สามไม่หลายคนจังเนี่ย
เออ น้องจูนสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
<laughs> ไม่ไม่ ไม่กับจูนก็บอกแล้วเป็นน้อง <laughs> กับจูนก็บอกแล้วเป็นน้องมันก็คุยกันไปเป็นพี่เป็นน้อง
อืม แต่ว่าดูน้องเขาแบบในในในกอง
อืม
ดูแบบติดโทรศัพท์อะไรอย่างนี้
ในเกาะในกองไหนครับใครครับ
ในตอนสตรอเบอรี่
รายการ Strawberry
อ๋อเหรอฮะติดโทรศัพท์
เขาติดโทรศัพท์ตลอดเวลา
แล้วแล้วไงครับ
เออ
ไม่ไม่ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าคุยกับผมหรือเปล่าผมไม่ค่อยได้คุยกับน้องเขาเท่าไหร่อืม
อืม
ทั้งอ่ะตอนนี้มีทั้งมิวใช่ไหมพลอยแล้วแบบน้องจูนอีก
เรา
โอ้ยทำไมเนื้อหอมขนาดนี้เนาะผู้หญิงโอ้โห
นะ ผู้ชายผู้ผู้หญิง
<laughs> ไม่หรอกจริงๆมันก็ถ่ายทำงานร่วมกันมากกว่าเป็นน้องในช่องอย่างนี้มากกว่าก็อาจจะ ทำให้คนเข้าใจผิดไปได้อะไรเงี้ยอืม
อ่ะพี่โป๊ปคะแต่ก็มีกระแสบอกว่าน้องจูนนี่ที่แบบว่าไม่ไม่คืบหน้ามากกว่านี้เพราะว่าเหมือนเรากลัวผู้ใหญ่ว่าด้วย
อืม ไม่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 เกี่ยวหรอกครับเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องความรักอะบางทีมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะนะไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่เขาไม่ได้มาห้ามเราหรอกว่าจะไม่ให้คบกับใครคบกับใครอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม แล้วผู้ใหญ่ฝั่งน้องล่ะคะเขามีห้ามไหมเอ่ย
อืม ไม่ไม่รู้ไม่ไม่ได้เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยอืม
อืม อืม โอกาสพัฒนากับน้องเขานี่แค่ไหนคะพี่
อืมไม่รู้เลยไม่ไม่รู้เรื่องของอนาคตอะนะผมก็ไม่รู้พัฒนาพัฒนาแต่ว่าผมก็คุยในฐานะพี่ชายคนหนึ่งกับน้องสาวคนหนึ่งอืม
อ่า อ่า อืมจะมีขยับขึ้นไปเป็นแฟนหรือว่าอะไร
ประมาณนั้น ก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเป็นเรื่องของอนาคตแสดงว่าก็มีสิทธิ์ลุ้นต่อไป
อืม เป็นเรื่องของอนาคตอืม ก็ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่ได้คิดว่าจะจีบน้องเขานะไม่รู้ลุ้นไม่ลุ้นก็เอาตอบเป็นว่าผมก็ไม่รู้แล้วกันอนาคตอืม
อืม อืมอืมมีใครมาวินบ้างไหมคะพลอยเอยจูนเอย
ไม่นะ ทุกวันนี้ยังก็ยังไม่ได้คิดอะไร กับใครแบบนั้นเลย
อือหือโอเคไหม
อืม
พิมพ์ใจ นะคะอร่อย
ก็ยังหล่ออยู่เหมือนเดิมเนาะถึงจบไปแล้วอะวันนี้เขาก็แต่งตัวเหมือนคุณชายเลยนะ
ค่ะ